โยโยโยบ่ายสองโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานด้วยนะครับก่อนอื่นฝากพักยกเจ็ดสิบเจ็ดในช่องคอมเมนต์นะครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นจริงๆครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์คลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาตีสองสี่สิบห้าฟุตบอลคาราบาวครับรอบสิบหกทีมสุดท้ายนะครับย้ำว่าเก้าสิบนาทีถ้าเสมอดวลจุดโทษทันทีนะครับบอร์นมัธอันดับสิบเจ็ดจากพรีเมียร์ลีกจะเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลอันดับสี่จากพรีเมียร์ลีกครับบอร์นมัธเกมล่าสุดเนี่ยคืนฟอร์มนะครับเปิดบ้านเบียดชนะเบอร์ลี่มา สองหนึ่ง ครับไอลาโอรายังหมดสิทธิ์ใช้งานไทเลอร์อดัมกับเนโต้สองตัวหลักนะครับดังนั้นเนี่ยคืนนี้แกนหลักน่าจะเป็นฟิลิปบิลลิงดังโกออสตาร่าครับมีหลุยส์ซินิเทรา กองหน้าเป็นโดมินิกโซลันกี้จะลงสนามเจอทีมเก่าครับส่วนลิเวอร์พูลของเจอร์เก้นคล็อปนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มฟอเรสต์ในลีกมาสามต่อศูนย์นะครับตัวเจ็บก็เป็นตัวเดิมๆนะครับแอนดรูโรเบอร์สันตีอาโก้แล้วก็จะยังไม่มีหลุยส์ดีอาร์สที่มีประเด็นเรื่องครอบครัวนะครับแต่ว่าตามข่าว เจอร์เก้นคล็อปน่าจะ rotation แทบทั้งทีมครับประตูเคเลเฮอร์เนี่ยมีโอกาสลงตัวจริงครับส่วนเกมรับก็น่าจะเป็นโจโกเมสเจลมาติปเจ้าหนูจาเรลคอนซ่าน่าจะได้ลงเช่นเดียวกับแบ็กซ้ายครับลุคชัมเบอร์อาจจะได้ออกสตาร์ตตัวจริงนะครับส่วนด้านกลางก็จะเป็นวาตารุเอนโดเคอร์ติสโจนฮาวิเอเลียตนะครับแนวรุกเนี่ยก็ยังต้องใช้นูนเยสกักโป้นะครับที่เหลือต้องเดาว่าจะพักโมซาร่าหรือเปล่านะครับฤดูกาลนี้เจอมาแล้วหนึ่งนัดในลีกปรากฏว่าลิเวอร์พูลเปิดบ้านชนะ สามหนึ่ง คู่นี้ก่อนเกมเขามองลิเวอร์พูลยังบุกมาเป็นต่อแน่นะครับเอาง่ายๆเนี่ยจริงๆบอร์นมัธฟอร์มแย่มากนะครับก่อนนี้ก่อนหน้านี้แพ้มาสามเกมติดเพิ่งกลับมาชนะในเกมล่าสุดส่วนลิเวอร์พูลคือพี่เจตมองว่าไม่ว่าจะจัดชุดไหนครับตอนนี้พวกบรรดาตัวสำรองก็อยากจะเล่นให้เข้าตาเจอร์เก้นคล็อปนะครับอย่างเอนโดก็ยิงได้แล้วด้วยนะครับดังนั้นระบบทีมยังแน่นปึกครับวัดใจลิเวอร์พูลครับจะบุกมาเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูในเก้าสิบนาทีเพื่อเข้ารอบนะครับให้เชียร์ลิเวอร์พูลเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับ บ๊ายบาย